กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โลกของเราในอดีตประกอบด้วยดิน น้ำ และสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ บนโลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตและสรรพสิ่งมากมาย ทั้งสิ่งที่เรารู้จัก สิ่งที่เราไม่รู้จัก และสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะมีอยู่จริง บรรดาสิ่งมีชีวิตและสรรพสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ต่างก็อยู่อาศัยกันบนเกาะเล็กเกาะน้อย ที่มีมากมายและกระจัดกระจายไปทั่วบนพื้นผิวของโลก รวมไปถึง เหล่าความรู้สึกที่เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของบรรดาสิ่งมีชีวิตและสรรพสิ่งต่างๆ ก็ได้อาศัยอยู่รวมกันบนเกาะแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า เกาะแห่งความรู้สึก เกาะแห่งความรู้สึกแห่งนี้ เป็นเกาะเล็กๆ ที่มีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ และพืชพันธุ์หลากหลายที่มีความงดงามยิ่งนัก ซึ่งเกาะแห่งนี้ก็มีเหล่าบรรดาความรู้สึกอยู่รวมกันอย่างมากมาย ทั้งความสุข ความเศร้า ความรู้ ความรัก และความรู้สึกอื่นๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในวันหนึ่ง เกาะที่สงบสุขแห่งนี้ ได้มีประกาศไปยังความรู้สึกทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนเกาะว่า เกาะที่ทุกท่านอาศัยอยู่นั้นกำลังจะจมลงไปใต้ท้องทะเลในไม่ช้านี้ ดังนั้น เหล่าบรรดาความรู้สึกทั้งหมด จึงได้เตรียมเรือและสัมภาระต่างๆของตน และทยอยเดินทางออกจากเกาะแห่งนี้ไป ยกเว้นความรักที่ได้ตัดสินใจจะอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ เพราะเธอเชื่อมั่นว่าเกาะแห่งนี้ไม่มีวันที่จะจมลงไปอย่างแน่นอน จนกระทั่งนาทีสุดท้าย เมื่อเกาะใกล้ที่จะจมลงใต้น้ำทะเลแล้วนั้น ความรักได้ตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากเหล่าบรรดาความรู้สึกต่างๆที่ผ่านเข้ามาใกล้กับเธอ ความรวยได้แล่นเรือผ่านเข้ามา และความรักก็ได้ขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ความรวยได้ตอบกลับความรักว่า ไม่ได้หรอก ฉันรับเธอไว้ไม่ได้ เพราะเรือของฉันเต็มไปด้วยเงินและทองมากมายนัก ฉันไม่มีที่สำหรับเธอหรอกความรัก แล้วความรวยก็แล่นเรือจากไป ความรักจึงหันไปขอความช่วยเหลือจากความเห็นแก่ตัว ซึ่งแล่นเรือผ่านมาพอดี และความเห็นแก่ตัวก็ได้ให้คำตอบกับความรักว่า ฉันช่วยคุณไม่ได้หรอกความรัก คุณน่ะตัวเปียกอาจจะทำให้เรือของฉันเปียกไปด้วย แล้วความเห็นแก่ตัวก็แล่นเรือผ่านไปเช่นกัน หลังจากนั้นความเศร้าค่อยๆลอยเรือเข้ามาอย่างช้าๆ ความรักจึงขอความช่วยเหลืออีกครั้ง แต่เธอก็ได้รับคำตอบจากความเศร้าว่า โอ้ความรัก ตอนนี้ฉันกำลังเศร้ามากเลย ฉันต้องการที่จะอยู่คนเดียว ขอโทษด้วยนะ แล้วเรือของความเศร้าก็ได้ลอยออกไปอย่างช้าๆ ดูเศร้าสร้อยยิ่งนัก ระหว่างนั้นเอง ความสุขก็ได้แล่นเรือผ่านความรักไปอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้ยินแม้แต่เสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากความรักเลย เพราะเขามัวแต่กำลังเพลิดเพลินและสุขสันต์กับการแล่นเรือของเขา โดยที่ไม่ได้สนใจผู้ใดเลย ขณะนั้นเอง ความรักเริ่มสิ้นหวังกับการขอความช่วยเหลือจากเหล่าบรรดาความรู้สึกต่างๆที่ผ่านเข้ามา และเธอเองก็รู้สึกสิ้นหวังที่จะหาทางออกจากเกาะแห่งนี้ แต่ทันใดนั้นก็มีเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมา พร้อมกับเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นและบอกกับความรักว่า มานี่ความรัก ฉันจะรับคุณไปเอง ความรักรู้สึกขอบคุณและดีใจเป็นอย่างมาก เธอได้รีบขึ้นไปบนเรือลำนั้นทันที และทันเวลาก่อนที่เกาะแห่งนี้จะจมลงสู่ท้องทะเล เมื่อเรือลำที่ความรักอาศัยมาด้วยเดินทางมาถึงเกาะแห่งใหม่ที่บรรดาความรู้สึกอื่นๆได้เดินทางมาถึงก่อนเธอแล้วนั้น ผู้ที่แล่นเรือลำสุดท้ายและช่วยเธอออกมาจากเกาะแห่งความรู้สึกก็ได้แล่นเรือออกจากฝั่งและหายลับไปในที่สุด ความรักนึกขึ้นมาได้ว่าตนดีใจเป็นอย่างมากจนลืมถามว่าใครคือผู้ที่ช่วยเหลือตนออกมาจากเกาะแห่งความรู้สึกที่กำลังจะจมลงสู่ท้องทะเล ความรักบังเอิญได้พบกับความรู้ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น เธอจึงถามกับความรู้ว่า ใครเป็นผู้ที่ช่วยเหลือฉันออกมา ความรู้ตอบอย่างภาคภูมิใจในความรอบรู้ของตัวเองว่า เขาผู้นั้นคือเวลา ความรักจึงถามต่อไปว่า แล้วทำไมเวลาถึงช่วยฉันล่ะ ความรู้จึงตอบว่า ก็มีเพียงแค่เวลาเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเหลือและเยียวยาทุกสิ่งได้ และเวลาเองก็เข้าใจดีว่า ความรักนั้นมีคุณค่าแค่ไหน ถึงคราวต้องลำบาก รักพลัดพรากจากทุกสิ่ง ถึงคราวถูกทอดทิ้ง ไม่มีสิ่งคอยช่วยเหลือ ความรักต้องการใจ ขอเพียงใครช่วยจุนเจือ มีเพียงแค่หนึ่งเรือคอยช่วยเหลือ คือเวลา